ตลอด
เอาไม้เร็วๆนั่นดอก
เออเอามา
เอามาให้เร็วๆเนี่ยตี
ต้องบอกเพิ่น
ไม้แห้งถ่ายนะ
เออ มหาเฮงขาเนี่ยเอาส่งมาให้ด่วนนะไปยังตี
ไม่ว่าไม่ว่าท่านน่ะ
โอ้ เพิ่นก็เลยเอาส่งมาให้แม่นบ่
ผมไม่ว่านี่แหละ
ส่งให้ตั้งแต่เมื่อวาน
อืมเกิดนั้นเพิ่นเลยว่าฝ่าวมาฝ่าวมา
อ่าเพิ่นเลยโทรหาแอดมินพี่น้องมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเด้เอาบ่ลับอิสราเอลนี่ว่าซั่นเพิ่นให้มาแล้วว่าซั่นเด้ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าแฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้อ่าเข้ามาตามตัวเลขแนวทางครับผมเนาะแนวทางลับอิสราเอลด้วยพี่น้องเด้อเอางวดที่ผ่านมา อ่า ห้าเก้าสองครับผมเนาะเป็นเหตุ เนาะ ห้าเก้าสองเลขชุดนี้ ได้มา เนาะงวดที่ผ่านมาได้โค้งสุดท้ายครับผมเนาะแต่ว่า อ่า ก็ บ่รู้ว่าพี่น้องได้โชคได้หมานนำบ่ เก้าห้าสองครับผมเนาะ อ่าที่เพิ่นให้มา อ่าแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาตามให้ ได้ยินข่าวว่าผู้เก่าผู้เดิมให้มาแล้วพี่น้องเนาะให้มาแล้ว อ่าให้พี่น้องรับชมรับฟังอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อให้มาแล้วแต่ว่าอ่า จะใช่ของจริงไหม เนาะแต่ว่าคนให้คนเดิม อ่า คนให้คนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเน้นย้ำกันให้อีกครั้งหนึ่ง คนเก่าคนเดิมชุดเดียวกันนี่แหละพี่น้องชุดเดียวกัน ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่อิสราเอลเนาะ ให้มาหลายงวดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่ามีสองเข่าสองตัวแน่สามตัวแน่ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหาหาเก้าสอง ห้าเก้าสอง เนาะ อ่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า งวดนี้ ให้มาในมื้อคืนเด้อพี่น้องเป็นจังใด รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ เนาะมาแล้วด่วนจวด อ่า ของแท้อยู่พี่เพิ่นว่า อ่า เอาแท้บ่แท้ก็ไม่รู้เนาะ
สวัสดี เอฟ ซี จัง
อ่า ของเอาสวัสดี
ดี
เอา
มาหาแล้วว่าซั่นเด้
เอาสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะ
ลับอิสราเอลนี่ของทางทีมงานนี่ลงมาตะโดนแล้วหลายงวดแล้วนะมีเขามีหลุด
เชียน อ่า อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่าเส้น เพิ่นนี่ละ
อ่ะ
เอามาฝาก
อ่ามีเข้ามีหลุด
แต่ว่าใครรอของชุดไหนก็รอติดตามดู
อ่า
นะเป็นแนวทางเท่านั้น
เออเพราะว่างวดที่ผ่านมาทีมงานก็ลงให้เนาะ
อ่าส่วนมากอ่าจะมีจะมาพร้อมกันกับลับเกาหลี
อ่า
แต่ว่ามี เอฟ ซี ถามอยู่สำหรับลับเกาหลีเดี๋ยวเตรียมดูหาจะตามให้
อ่า อ่ารับเกาหลีก็รอติดตาม
เป็นมือสุดท้ายนะ
อ่า
ลับเกาหลี
อืม
นะ ที่เพิ่นจะมาพร้อมกันของทีมงานมหาเฮงจะมีลับเกาหลีแล้วก็
อ่า ลับอิสราเอล
ลับอิสราเอลอยู่แล้วนะคะ
อ่า วันสุดท้าย
อ่าผู้ใดที่ติดตามทางทีมงานมหาเฮงอยู่เพิ่นเพิ่นจะรู้อยู่ดอก
อืม อ่า
แต่ว่ามือนี้พิเศษบ่รู้อ่ะเซียนเพิ่นเอิ้นมาด่วนเลยเพิ่นว่าได้มาก่อนแล้วเพิ่นให้มาจักสิแบบใด
อ่า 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 เอามาพี่ก่อนจะเฝ้าพันแม่
อ่า เออ
โอ้ยวัดฟังเว่าให้ เอฟ ซี ฟังดูเป็นได้ไหนลับอิสราเอล
เออ
มานั่งนั่งนั่ง
ผมต้องว่าว่านี่แหละ
คนโทรมาหาเจ้า
เออ ดาวเดี๋ยว
อืม
งวดที่ผ่านมาเจ้าได้บ่ได้เลขบ่
เนี่ยจะซื้อหกเนี่ย
โอ
โอ้เจ้าบ่ถือความหมายถือเลขศูนย์หก
้
เออใช่ละ
แต่ว่าเลขอันอิสราเอลดีนะ
ผมไปซื้อแล้ว
อืม
เออแต่ว่าเขาเจ้าให้มาคือกัน
ให้มากกันเนาะ
เจ้าก็ได้กันบ่หาเก้าสองนี่
ซื้อซื้อบอกเขาไม่ซื้อของจะซื้อหก
แล้วนั่นแหละบอกเจ้าได้เลขมาไหมหาเก้าสอง
เออ
ได้อยู่ผม
เขาเจ้าส่งให้อยู่แม่นบ่
ไม่อืมผมไม่ซื้อ
โอ้
เขาเจ้าก็ส่งให้คือกันห้าเก้าสองแต่ว่าเพิ่นบ่มัก
เป็นบ่มัก
เพิ่นเอาแตะศูนย์หกเพิ่นเอาแตะล่างอย่างเดียว
มากอยู่มีเงินซื้อ
โอ้สั้นแล้วอ่าฟังคักๆได้อพี่น้องงวด
ฟังคักคัก
งวดที่ผ่านมาเซียนเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเขาเจ้าก็ส่งให้
อ่าเพิ่นมักแต่ในชุดล่างอย่างเดียวมีหลายชุดของเซียนขุนไก่
อ่า อืมเพิ่นมักชุดนั่นพี่น้อง
แล้วเราลับอิสราเอลนี่เซียนขุนไก่เพิ่นกับปล่อยในช่องมาโดนแล้ว
อ่า
เอฟซีเพิ่นหูจักดีอยู่
โอ
วันที่แล้วเจ้าก็ได้ยืนบ่อ่านเพิ่นส่งมาให้ยืนบ่หาเก้าสองนี่
้
ลงมา
โอ้เพิ่นก็บอกอยู่
อ่า ก็ส่งมาเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละเซียนขุนไก่เพิ่นก็ได้อยู่อ่าแต่ว่าเขาเจ้า
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
มาบอกเราบ่
ปีนึงเลย
เพิ่นไปได้ปีนึงแล้ว
ฮะ
ที่สี่หน่อยปีนึง
ฮะ
สิครบรอบวันที่สี่โอ้เพิ่นไปได้ปีนึงแล้ว
โอ้ไปได้หนึ่งปีแล้ว
ปีนึง
สิครบรอบวันที่สี่เดือนหน้านี่
เป็นไง
ไปอิสราเอลดีละติ
ไอ้
โอ
โอ้้ไปได้เป็นปีแล้ว
ปีนึงพอดีนะที่สี่เนี่ย
อ่า
โหจำวันที่สี่พี่น้อง
เออวันวันที่สี่ครบปีเลย
อืม
นั่นพี่น้องจักจักคักบ่คักคุณจักควัดครบรอบปีพระเจ้า
ไปเต็ม ไปเต็มไปเต็มกันนะ
เออนั่นคนเคยทำงานอยู่ด้วยกันเนาะคนเคยเฮ็ดงานนำกันพี่น้องคนเคยทำงานนำกัน
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอิสราเอล
คนไปนอก
เพิ่นเก่าแนวทางมาฝากกันตลอดนั่นแหละ
อ่า
ที่ร้อนละเขาก็เขาอยู่นี่เขาก็อะไร
ห้าก้อนกันยังเข่ามันบ่
อืม
อ่าเก้าสองตรงๆเนาะ
บ่แม่นบ่ไปเก็ตยังเขาก่อนบ่แม่ผลมาเขาก่อนมา
งวดก้อนหน้าพุ่นติ
อืมงวดไป
เออเขาก็
อ่า ให้มาทุกงวดละพี่น้อง
เพิ่นให้มันสูงวด
แต่งวดนี้เป็นพิเศษบ่คือว่าจังไดเว้ามาดูเพิ่นเจ้าคุยกับเพิ่นน่ะ
อืม
เขาไปจะ
เพิ่นโทรมาเองบ่
โทรมาที่มือแล้วนี่โทรมาน่ะ
โอ้
โอ้เพิ่นโทรมาคุยกันตลอด
เอาไม้เร็วๆนั่นดอก
เออเอามา
เอามาให้เร็วๆเนี่ยติ
เจ้าบอกเพิ่น
ไม้แห้งถ่ายนะ
เออมาหาเฮงขาเนี่ยเอาส่งมาให้ด่วนนะไปยังติ
ไม่ว่าไม่ว่าท่านน่ะ
โอ้เพิ่นก็เลยเอาส่งมาให้แม่นบ่
ผมไม่ว่านี่แหละ
ส่งให้ตั้งแต่เมื่อวาน
อืมเดี๋ยวนั้นเพิ่นเลยว่าฝ่าวมาฝ่าวมา
อ่าเพิ่นเลยโทรหาแอดมินพี่น้องมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเด้เอาบ่ลับอิสราเอลนี่ว่าซั่นเพิ่นให้มาแล้วว่าซั่นเด้ฟ้าเอาไปลงให้ เอฟ ซี อ่านี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าคุ้นเคยกันเฮ็ดงานนำกันอ่าแต่ว่า ผู้ทรงเลขให้เพิ่นเนี่ยไปได้ปีนึงแล้ว
แต่ครบรอบวันที่สี่
อ่า ครบรอบวันที่สี่
มันที่มันเยี่ยมมันก็เป็นคนทางไปไม่เยี่ยมมันคล้ายๆกันล่ะ
อ่า
ความเขามันเอาไปกันเพิ่นเนาะใช่ไหม
เออ
แค่เดียวเนาะ
โอ้
ไปสายแล้วจะเฮาเลยจะเอาเนาะ
อ่า
ไปสายเดียวจะจะเอาบ่เอาเดี๋ยวจะเฮาเนาะ
ใครชอบก็จัดเลย
แต่ว่า
อืมบ่แม่นที่เขาจะส่งไปให้ทุกคนมาไปไหนก็เอา
อ่า อ่าส่งให้บางคนบ่มักก็บ่เอา
บ่แล้วเอาแล้วแล้ว
อ่าแล้วแต่มันบ่ อ่า แล้วแต่ดวงอ่าเขาเจ้าก็ก่อนอื่นก็ต้องคิดฮอดพี่น้องก่อนได้ที่เด็ดมานี่แม่นบ่
อืม
อ่า เอาเจ้าก็เลยว่าเอามาให้เร็วๆเนี่ยจะได้ลงซ่องให้มหาเฮงแม่นบ่
นั่นนะ
อ่า โอ้ ด่วนก่อนใครพี่น้องอ่า ด่วนที่สุดในโลก <laughs> เอาลับอิสราเอลพี่น้อง เพิ่นว่าจังไดนะบอกให้ฟังนะ
มาได้ทั้งนั้นแหละจำนั่นแหละ
ฮะ
มาให้ทั้งนั้นนะ
ว่าจังไดล่ะ
มาไม่เจ้านะ
โอ้เอามาฝากให้มหาเฮง
เนี่ย
ตัวใด
นี่แล้วกัน เจ็ดที่หกของที่เจ็ดนี่นะเดียวกันแล้วมันเห็นสุดเดียวกันได้สามตัวเห็นมั้ยสมมติมัน
อืม
ให้มา
ไม่ไม่ได้มันกลับไปกลับมานะ
เออตัวไหนล่ะ
สมมติใหญ่สมมติใหญ่
โอ้ตัวเลขกลับไปกลับมา
ตัวเดียวกลับไปมานี่มันนี่มัน เจ็ดที่หกกับหกสี่เจ็ดที่ก็มา นี่หกสี่เจ็ดกับสองตัวมา
เพิ่นบอกเจ้าแค่เลขตัวเดียวกลับมากลับไป
คิดคิดไม่แบบนี้นะ
ให้กลับไปกลับมา
เท่านี้
อ่า
แต่ศูนย์เจ็ดสองตัวศูนย์เจ็ด
โอ
มีที่หกที่ห้กที่เจ็ดศูนย์เจ็ดมันก็
อ่า
สามตัวเดียวกัน
อ่า
เอาง่ายๆมันไหนมา
ชุดเดียวชุดเดียว
ชุดเดียวชุดเดียว อ๋อจะมาเทซี่แพ็คพี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันบ้านเนี่ย
อ่า
ใส่กันเยอะ ไกลเยอะไกลเยอะ
โอ
ไกลอยู่บ่เดี๋ยว้เอาไปกำลังถอยเดี๋ยวรอสักครู่รถ
อ่า
อ่ารถซี่แพ็คมาพี่น้อง
อ่าอาจจะ รบกวนเสียงหน่อย
อ่าเพราะว่าเพิ่นกำลัง
ศูนย์เจ็ด
โอ้เอา ฟังเอานะครับพี่น้อง ใครชอบก็จัด
เจ็ดที่หก
ฮะ
เจ็ดที่หกกับหกที่เจ็ด
เพิ่นว่าเจ็ดสี่หกบ่
อืม หกสี่เจ็ดนี่ก็ หกสี่เจ็ดกัน
เจ็ดเขียนอีกบ่หกสี่เจ็ด
อืม
อืมเอา
เอา
ครับมันมันที่หกสี่เจ็ดเห็นไหม
เอาละครับพี่น้อง
อืม มันศูนย์เจ็ดตัวนึงพอละนั่นแหละ
อ่า
เอาแล้วจะไปที่กลับแบบใดไปที่ตัดแบบใด
มันจะเดียวกันเนาะ
อ่า
เดียวกันไหม
โอ้ก็คือ
ที่รัก
เจ็ดสี่หก
ตับไปตับไปซื้อสิบตับไปซื้อสี่สี่เจ็ดเนี่ย
อ่า เอาง่ายๆเลขสามตัวนี่เจ็ดสี่หก
อืม
หกสี่เจ็ดสี่เจ็ดหกไปจังสี่แหละ
ฉะนั้น
อ่า
นี่
แล้วแต่ไผสีหมุนแบบใด
โอ้ แล้วก็สองตัวศูนย์เจ็ด
สองตัว
สี่หกสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเท่านั้นนะ
เอาตัดเอา
อ่ะทุก อืม
อืมสี่หกสี่เจ็ด
เออเอาเอฟซี
ศูนย์เจ็ดแต่สามคู่เท่านั้นมาเท่านั้นเท่านั้นแหละ
อ่า โอ้ปากกาแดงม่วงให้เพิ่นเนี่ยปากวงเนี่ยสีอยู่ใส
กระแดงไม่มี กระแดงไม่มีปากกาแดง
เอาไม่ได้มันชัดเจนก็หัน
กระแดงไม่มี
อ่าพี่น้อง
ดอกกระแดงกระไดพี่น้อง้เอ้ย
โอ ย เนาะ
เอาลูกอีก
เออ
อืม
จริงครับจริงเนี่ยมีคนที่อยู่ได้ด้วยนะ
เออ นี่จะประกาศน้ำเงินนะพี่น้องเอ้ยเมื่อเอารถชัดเจนในการตัวบักไงเลยมันคือบ่ออกอยู่นี่
อืม อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
มันคือบ่เห็นอยู่ติดอยู่นี่ ตัวบักไงนี่ไหม เอา เป็นไงไปได้อีกนี่ เอาปล่อยมาแล้วนะปล่อยมื้อนี้ วันอาทิตย์ <laughs> ถือไปเห็นถือไป
แล้ว
ถือใจไป จะฟังบ่ผิดเด้
โอ
คักแล้วโอ้
้ แต่อันนั้นนะ
ย สายด่วนมาแล้วพี่น้อง
อืม
อ่า ฝากไปหาไว้พี่น้องสลากกินแบ่งเพิ่นว่างเอาไป
เอาพี่น้อง เจ็ดสี่หก
อ่า
หกสี่เจ็ด
อืม
ตัวเดียวกัน
อ่า แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ
อ่า
ลับอิสราเอลครับผมเนาะ อ่า ให้มาแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นขอด่วนเลย
มาแล้วเหรอลับอิสราเอล
อ่า ให้มาแล้วให้มาด่วนๆ
อ่า
อ่าบอกว่าฟ้าวออกมาให้มหาเฮงด่วนเลย
เซียนขุนไกรแปลมาแล้ว
อ่า เช่นคุณไก่ไปขอมา กับมือพี่น้องคุยกันจนมัดขึ้น
อ่า เพราะว่าแต่ละวันกับเซียนขุนไก่ออกมาอยู่
อ่า
อ่าลับอิสราเอลนี่มีอยู่ในในช่อง
อ่า
มาหลายวันแล้ว
โอ้
โอ้ยว่าคนรถมันถีบมากพี่น้องเลยอาจจะมีเสียงดังสักหน่อยนะ
อืม
เจ็ดสี่หก หรือว่าหกสี่เจ็ด สี่หกเจ็ดก็ได้หมุนเอางานเนาะ
อ่า
ผู้ใด
พูดเขาไม่แต่เดี๋ยวก็
ผู้ใดไปหาอาสลากกินแบ่งกับฟ้าไปหาไว้ศูนย์เจ็ดอาจจะเกี้ยง
อ่า ก็ตัวเดียวกันเนาะ
อ่า
เออสี่หกสี่เจ็ดอ่า
กัน
หรือว่าจะเจ็ดหกก็ได้
ตามสบาย
อ่า
อ่าเจ็ดหกก็ได้ ท่านให้ตัดให้หมดแต่ว่าเข้าเจ้าให้มาแค่นี้ได้พี่น้องเด้อ
อ่า
อ่า เนาะ แต่ว่า เป็นจังไดกับรอโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่
มีพวกสุดท้ายอีกปกติสิมามือสุดท้าย
มี มีมีมี
อ่า
อันนี้เสียเป็นแบบขวามาให้
อ่า
มีก็มีบอกบอกว่ามี
โอ้
อ่ารอโค้งสุดท้าย
ไม่ตรงกันบ้างหรอมัน
อ่า
อ่ารอโค้งสุดท้ายปกติจะมา
มือสุดท้ายเลย
ประมาณสองจุดสามจุดอยู่
อ่าใช่
อ่า เอาอันนี้เม็ดเดียวไปสักก้อน
อ่า
อ่าแล้วก็สองตัว
ลับอิสราเอล
รับพี่น้องสำหรับลับอิสราเอลครับผมเนาะ อ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ อ่าครับผมเนาะสำหรับแนวทางลับอิสราเอลครับ
แต่ว่าซ่องล่างนี่มันเป็นไงซ่องล่างสิได้มาบ่
ได้ได้